สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่ากลุ่มจะพาไปไหนกัน แต่ถ้าหากชอบวิดีโอนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญ กดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับ เราจะได้ ปั่นไปเที่ยวด้วยกัน ครับผม โอเคครับ ตามกลุ่มไปครับวันนี้ ไปครับ สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้ กลุ่มจะ พากันไปลากกันไปที่ น้ำบ่อหลวงนะครับ เป้าหมายคือน้ำบ่อหลวง วันนี้ยิงยาวครับ วันนี้ ออกมาปั่นก็รวม เสือต้นยางออกมาเจ็ดคนครับ เจ็ดเสือวันนี้ ดูดูทั้งนั้น นะครับตามไป
เช้าครับ พรรษาขอให้ความสุขมากครับ วันนี้ น้ำบ่อหลวง ครับ มา ครับ มา เดินทางเขาคอ ก็เป็นสามสิบสามห้า สี่สิบสี่สิบครับแล้วแต่อาการ วันนี้เรามีมาถึงครับ เช้าสบาย
มาแล้วครับดีต่อใจ
นี่ครับเช้าวันเสาร์
ถูก
เช้าครับ เออแล้ว
ฉีดยาล้างหลวงมาแล้ว
ครับ
ยายก็ร่างกายไม่เต็มร้อย มาแล้วครับสติเราหมด ตากล้องของเรา ครับ เอาไม่อยู่ ไปครับวันนี้ แบกเสือ
ตอนนี้ถึงแยกเสมิงครับ วันนี้หัวลากโหดมาก ออก ออกสี่สิบ ออกตัวสี่สิบวันนี้ โหดมาก นะครับตามไป หลังยังตามมาอยู่ครับ หน้าติดไฟแดง ไฟเขียวแล้วไปครับ โอเคไฟเขียวครับ รอด จะรอดไหมไฟเหลืองแล้ว โอเคไปต่อครับ
เสือเสกโหดเกินครับ เอ้ย จอมโหดแห่งหนองแฝก เยี่ย เยี่ยมดี ให้ไว้ให้ไว้ นี่ตกใจครับทีมว่าเบาๆเจ็ดสามห้า
ครับตอนนี้เราออกจาก แยกเสมิงมาแล้วครับ นี่เราออกมา ถนนคันคลอง หันหน้าไป หางดงสะบะตอ ครับ วันนี้ โหลากโหดนิดนึง ออกตัวสี่สิบ ตอนนี้ผ่อนแล้ว เหลือสามสิบห้านิดๆสามห้าสามหก ครับ แต่ไม่รู้จะ เพิ่มความเร็ว อีกหรือเปล่า ไปครับตอนนี้กำลังเรื่อยๆอยู่ ครับบรรยากาศสองฝั่งคลองครับ ตอนเช้า ตามผมไปครับ ยาวไปยาวไป ตอนนี้ก็เขตหางดงแล้ว โอเคครับยาว ตอนนี้ออกจากหางดงมาแล้วครับ สี่สิบครับ ความเร็วสี่สิบ โอ้โห ไปครับยาวไป อ๋อ รวมกลุ่มอีกกลุ่มครับ วันนี้ยาวคนเยอะ น่าจะร่วม สิบกว่า เอาตามไปตามไป อ๋อ ครับวันนี้ออกแกงน้ำบัวหลวงครับ เจอกลุ่มใหญ่ วันนี้รวมกลุ่มครับ กลุ่มใหญ่เลยวันนี้ หัวลากเรายังทำหน้าที่อยู่ ยาวๆ โอ้โห น่าจะรวมห้าร้อยเมตรได้นะครับเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> เอา ตามไปตามไป เสร็จแล้วก็ไล่กลุ่มมาดึงไม่วางนะครับ ผมยังกระชากหนีอยู่ครับ <laughs> สี่สิบ ความ หนุ่ม ผมยังกระชากหนีอยู่ โน่นนะ เออ ครับ โอเค ถึงแยกแม่วางแล้ว ได้ถึงแม่วางแล้วครับ <laughs> ตอนนี้กำลังวนกลับครับ เวลากำลังลากวนกลับ จากแยกแม่วางกลับทางเดิมครับ คันคลอง เหมือนเดิม ตามไปครับตามไป ตอนนี้ ออกจากแยกแม่วางมาแล้วครับ มาลากำลังจัดแถว ทำความเร็วอีกรอบครับ ออกจากแยกแม่วางจะไปที่ ทำ บ่อหลวงครับ จัดแถวแล้ว จะทำความเร็วเท่าไหร่ เมื่อกี้ตอนมาสี่สิบครับสี่สิบบวก ไปครับตามไป ไปแล้วครับทำความเร็วแล้วไปครับตามกูไป โอเคยาวครับยาว ครับตอนนี้ออกจากแยกน้ำมาหลวงนะ ปั่นเบาๆอยู่ครับลุงปอมอยู่ <laughs>
โดนแน่กับพาย
นะครับตามไป ตามลงไป โอเคครับ คลิปไปกับน้ำบ่อหลวงครับ วันนี้จบแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับกลับบ้านกันครับ บาย ขอบคุณครับ